สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ่นใดๆค่ะ
ผมเบลครับ วันนี้เราจะมาตะลุย Behind the Scene สุขศาลาละครเวทีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปี 2555 นะครับ
1555
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับอุณใด
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ใต้ถุนคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน วันนี้เรามาทำอะไรคะเบล
วันนี้เรามาชมบรรยากาศ พิธีการบวงสรวงของละครเวทีนะครับ
ละคร
เชิญชมบรรยากาศได้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับโปรดิวเซอร์สุขศาลา ละครเวทีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
รบกวนพี่เอช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ
ครับ ชื่อพี่เอนะครับ หรือว่านายสรสิทธิ์ประภาธรรมรักษ์นะครับ เป็นโปรดิวเซอร์ lakornvarasarn ปี 55 นี่ครับ
นี่เลิศมากๆเลย ละครสุขศาลาชื่อมันก็เก๋อยู่แล้วอยากรู้ว่าสุขศาลาเนี่ยมันแตกต่างจาก lakornvarasarn ปีอื่นๆยังไงคะ
แตกต่างแน่นอนครับ เพราะว่าทุกๆ ปีเนี่ยเราก็จะมีการ
อืม
create ธีมที่แตกต่างกันไปถูกไหมครับ ปีนี้สุขศาลาเราก็เลยย้อนกลับมาเป็นความเป็นไทยบ้างนี่เราย้อนกลับไปในช่วงของอดีตวันวานที่บางครั้งเนี่ยเด็กรุ่นใหม่อย่างพวกเราเนี่ยอาจจะยังไม่เคยพบไม่เคยเห็น
ค่ะ อืม
ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องที่เราแต่งขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มีการอ้างอิงมาจากโครงเรื่องจริงส่วนหนึ่ง
Based on true story
เขาโครงเรื่องจริงส่วนหนึ่งมีการเอาเรื่องของประวัติศาสตร์มาด้วยนี่
และพี่เอครับผมมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือละครเวทีของคณะวารสารนะครับ แตกต่างจากละครเวทีของที่อื่นยังไงครับ
ละครเวทีของเรานะครับบอกได้เลยว่านอกจากที่ว่าแบบเราจะมาดูแล้วเนี่ยจะได้อรรถรสในความบันเทิง เราจะเน้นที่เรื่องของการนำเสนอการสื่อสารได้บอกกับสังคม
ครับ
อันนี้เราเน้นมากครับเน้นหนักมาก
ครับ
เพราะว่า
จุดเด่นเลยครับ
เราจะเป็นการบอกว่าเอ้ยคนดูที่มาดูเนี่ยต้องรู้ต้องเข้าใจนะว่าตัวละครเวทีเนี่ยเป็นเหมือนกับสื่ออย่างหนึ่ง ที่เรากำลังจะสื่อสารอะไรเพื่อบอกกับสังคมในช่วงเวลานั้น อันนี้แหละคือเป็นสิ่งที่แตกต่างจากละครเวทีที่อื่น
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ก็สุดท้ายอยากให้พี่เอเนี่ยฝาก lakornvarasarn ประจำปีนี้หน่อยค่ะ
lakornvarasarn ปีนี้นะครับนอกจากที่ว่าเนื้อหาในตัวละครเนี่ยจะเข้มข้นต่างๆนานาแล้วเนี่ย
อืม
เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยยังมีความแปลกใหม่ด้วยนะครับ
เอออะไรคะ
แปลกใหม่อะไรรู้ไหมแค่เสื้อก่อนดูแค่เสื้อก่อน
สวยมากๆเพราะเจ้า
นี่ มี 3D 3D มีเลือดหยุดหลดอยู่ข้างในด้วย
โอ้โห
เท่านั้นยังไม่พอ นี่เลยครับ โอ้โห
ครับ
ตั๋วปีนี้นะครับ ไม่ใช่ตั๋วกระดาษธรรมดาครับแต่เป็นขวดยาเลย
Oh my goodness.
เลิศ
นี่โหซึ่งเป็นยาพิษด้วยยาอันตรายนี่
นี่ไม่เคยมีละครที่ไหนทำตั๋วเป็นแบบนี้มาก่อน
สวยมาก
ใช่ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นที่แรกของประเทศไทย
เลิศ
โอ้โห
ๆยอดครับพี่
โอเค
นี่ครับ นอกจากตั๋วนี้แล้ว ยังมีอย่างอื่นที่แปลกใหม่ออกมาอีกแน่นอน รับรองสนุกแน่นอนครับเรื่องนี้
ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะ
นะ
ครับ สุดท้ายนี้เราต้องขอบคุณพี่เอที่ได้มาให้ความรู้และไขข้อสงสัยของพวกเรา ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้ก็จบลงแค่นี้เทปหน้าจะเป็นอะไรจะเป็นฝ่ายไหนติดตามชมด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ